เป็นผู้รับใช้พระเจ้าอยู่คริสตจักรคนหูหนวกธนบุรีนะคะคริสตจักรคนหูหนวกธนบุรีจะเป็นคริสตจักรที่ ใช้ภาษามือไม่มีเครื่องดนตรีใดๆในคริสตจักรเลยแล้วก็ ไม่พูดเลยค่ะเราจะใช้มือพูดอย่างเดียวนะคะ เวลาเทศนาก็จะเทศนาด้วยมือนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเรียกดิฉันให้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แบบนั้นนะคะแล้วก็ วันนี้ดิฉันเป็นคนเป็นคนที่บ้านป่ารวกนะคะดิฉันเชื่อพระเจ้าเมื่อตอนอายุยี่สิบปี ที่จังหวัดจันทบุรี แล้วก็ รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาสิบห้าปีแล้วนะคะตอนนี้ สิ่งที่ปกติดิฉันก็เวลากลับมาบ้านก็จะไปเทศนาที่หลายๆโบสถ์นะคะแต่ ครั้งนี้พระเจ้าบอกว่าให้มาที่นี่นะคะ สืบเนื่องจากเมื่อสี่เดือนที่แล้ว ดิฉันมีมิชชันนารีชาวอเมริกันคนหนึ่งมาเยี่ยมที่บ้าน มาจากกรุงเทพมาด้วยกันนะคะแล้วเขาก็ชอบขี่จักรยานพอเขาขี่จักรยานตอนเช้าๆดิฉันก็บอกเขาบอกว่า เนื่องจากเราอายุเท่ากันนะคะก็บอกว่าถ้าเธอขี่มาทาง ทางตะวันออกเนี่ย ข้ามถนนมาเธอจะเข้าไปใน หมู่บ้านเล็กๆแล้วก็จะมาเจอโบสถ์หนึ่งที่ใหญ่มากที่อยู่ที่นี่ดิฉันหมายถึงโบสถ์นี้นะคะเพราะว่าเมื่อยี่สิบปีที่แล้วดิฉันเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งตั้งแต่ไม่มีอาคารนี้นะคะ เสร็จแล้วก็บอกเขาบอกว่าถ้าเธอไปทางขวาทางทิศตะวันตกเธอก็จะเจอ ฝายน้ำล้นนะคะเขาเขาเป็นมิชชันนารีเขาก็เลยอยากจะมาเจอคริสตจักรเขาก็ขี่จักรยานมาเรื่อยๆนะคะพี่น้องเขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการที่จะหาคริสตจักรที่นี่เสร็จแล้ว เพื่อนของดิฉันที่เป็นมิชชันนารีก็มาเจอศิษยาภิบาลนะคะอาจารย์กุ๊กนะคะก็ได้คุยแล้วก็ เพื่อนดิฉันก็ประทับใจอาจารย์มากเลยอายุยังนิดเดียวแต่รับใช้พระเจ้าแล้วเขารู้สึกประทับใจมาก เมื่อเขากลับไปที่บ้านเขาก็ไปเล่าความประทับใจของเขาให้ดิฉันฟัง แล้วเขาก็พยายามที่จะชวนดิฉันมาที่นี่ทุกวันเลยนะคะจนกระทั่งเรามีเวลาวันหนึ่งดิฉันก็ขับรถมาที่นี่แล้วก็มาเจอกับอาจารย์กุ๊กนะคะเสร็จแล้วเราก็คุยกันการคุยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาคุยกันเรื่อยเปื่อยคุยกันตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนที่ดิฉันเด็กๆแต่คิดว่าอาจารย์ยังไม่เกิดเพราะว่าตอนนี้ดิฉันอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะคะเสร็จแล้ว เมื่อคุยกันได้ประมาณยี่สิบนาทีดิฉันก็ขับรถกลับบ้านในขณะที่กลับบ้านเนี่ยนะคะพี่น้องเกิดอะไรรู้ไหมคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ ลงมานะคะ ลงมาแล้วก็ให้ดิฉันเนี่ยได้เห็นภาพ ต่างๆตอนที่ดิฉันเป็นเด็กดิฉันอายุประมาณสิบ สิบขวบถึงสิบห้าปีประมาณนั้นนะคะสมัยเด็กๆดิฉันเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ มีคุณลุงคนหนึ่งชื่อลุงแก้วที่นั่งอยู่ที่นี่รู้จักคุณพ่อดิฉันนะคะแต่ตอนนี้พ่อดิฉันก็เสียชีวิตไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะคะเสร็จแล้ว ดิฉันสิ่งที่ดิฉันเห็นตอนนั้นก็คือว่า ดิฉันเห็นความเกลียดชังดิฉันเห็นความ ไม่ต้อนรับไม่ยินดีแล้วก็คำแช่งสาปดิฉันเห็นทุกทุกวันเมื่อดิฉันอยู่ที่บ้าน เหตุการณ์นั้นก็คือว่าที่บ้านดิฉันเนี่ยมีโรงสีเลยวัดบ้านป่าโลกขึ้นไปจะมีโรงสีอยู่โรงสีหนึ่งนะคะก็นั่นคือของพ่อของดิฉันนะคะแล้วก็ คนในหมู่บ้านนิคม ก็จะออกไปขอข้าว ในตอนนั้นเราไม่เข้าใจ คนที่ไปขอข้าวคือคนป่วยคนที่ไม่มีนิ้วบางคนก็ไม่มีนิ้วมือไม่มีนิ้วเท้าบางคนก็ไม่มีจมูกก็คือเป็นคนป่วยที่เราไม่เข้าใจ ดิฉันเองไม่เข้าใจ เป้าหมายของทุกคนที่ออกไปจากหมู่บ้านนี้เพื่อไปขอข้าวไปขออาหารไปขอ ฟักแฟงแตงกวาไปขอเสื้อผ้าดิฉันเห็น แม่จะบอกในขณะที่ดิฉันอยู่ที่บ้านแม่จะบอกว่าไปตักข้าวให้เขาหน่อย ดิฉันก็ไปตักข้าวมาตามคำสั่งของแม่แล้วก็หย่อนเข้าไปในถุง แต่ทุกคนที่ออกไปจากหมู่บ้านนี้เป้าหมายก็จะไปที่บ้านของดิฉันเพราะว่าที่บ้านดิฉันเป็นบ้านที่มีโรงสีแล้วก็มีข้าวนะคะ อ พอหนัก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 เข้าอ่ะมันทุกวันทุกวันดิฉันไปบ้านนู้นไปบ้านนี้ก็จะได้ยินแต่เสียงบ่นเสียงเกลียดชังความไม่พอใจที่ถูกเหมือนเอาเปรียบ เขาไม่เข้าใจนะคะพี่น้องคนเหล่านั้นในสมัยนั้นเขาไม่เข้าใจว่าคนป่วยจากหมู่บ้านนี้ไปขอข้าวหมู่บ้านของเราเนี่ย เขาเป็นคนที่ทำงานไม่ได้เราคิดไม่ได้ เราคิดไม่ออกว่าคนที่ไม่มีนิ้วจะไปทำนาได้ยังไง เราคิดไม่ออกว่า เราจะรักคนแบบนี้ได้ยังไง เพราะโลกสอนให้เรารักคนที่น่ารักถูกไหมคะ ดิฉันเติบโตขึ้นแล้วก็ด้วยความจดจำแต่สิ่งเหล่านี้มาตลอดจนกระทั่งโตแล้วก็ไปเรียนในเมืองแล้วก็ไปเรียนที่กรุงเทพแล้วก็ไปเชื่อพระเจ้า วันนั้นดิฉันขับรถออกจากคริสตจักรแห่งนี้ไปเมื่อสี่เดือนที่แล้วขับรถกลับบ้านดิฉันร้องไห้ตลอดเวลาเลยค่ะ ดิฉันรู้สึกไม่มีสันติสุขแล้วก็พระเจ้าก็บอกดิฉันบอกว่าเราเนี่ยจะต้องกลับมา ที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาขอโทษพี่น้อง วันนี้ดิฉันได้ทำตามหน้าที่ของดิฉันแล้วนะคะแล้วก็มายืนตำเพาะพระหัตถ์ของพระเจ้ามายืนต่อหน้าพี่น้องที่เป็นลูกหลานของคนในยุคนั้นเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ดิฉันขอโทษที่บรรพบุรุษของดิฉันได้ทำกับบรรพบุรุษของพี่น้องแบบนั้นเราไม่มีความรักเพราะเพราะโลกไม่ได้สอนให้เรารักคนที่ไม่น่ารักถูกไหมคะ เสร็จแล้ว ดิฉันอยากจะเป็นตัวแทนนะคะวันนี้ดิฉันมายืนอยู่ตรงนี้ดิฉัน ขอเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษไม่เพียงแต่เป็นพ่อแม่ของดิฉันแต่ญาติพี่น้องในหมู่บ้านป่าลวกแต่ว่าเป็นหมู่บ้าน สันมะแฟนหมู่บ้าน ทานทองหรือหมู่บ้านดงมาดะดิฉันไม่รู้ว่าเขาไปขอข้าวที่ไหนบ้างนะคะแต่ว่า พระเจ้าบอกว่า ตอนนี้เราเลือกเจ้าที่จะเป็นตัวแทนของคนเหล่านั้นเพื่อที่จะมากล่าวขอโทษ ดิฉันเชื่อว่าดิฉันคิดว่า คนเด็กๆที่นั่งอยู่ที่นี่คงไม่เข้าใจแล้วเพราะว่าไม่เคยเห็น แล้วก็ พี่น้องที่อายุประมาณห้าสิบหรือหกสิบ ที่นั่งอยู่ที่นี่คิดว่าตอนนั้นก็คงจะอดมื้อกินมื้อเพราะว่าบางคนก็ขอข้าวไม่ได้เลยบางคนก็จะมี ผักมีฟักติดมือออกมาแล้วก็มีข้าวมานิดหน่อยจากหมู่บ้านต่างๆบางคนก็ได้เยอะก็จะได้กินหลายวัน ดิฉันเชื่อว่า พระเจ้าจะพอพระทัยแล้วก็จะอวยพรในฐานะที่ดิฉันเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าแล้วก็มีหัวใจ ของพระเจ้ามีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในหัวใจของดิฉันในเวลานี้นะคะดิฉันขอ ขอโทษนะคะพี่น้องขอโทษดิฉันอยากจะทำสิ่งหนึ่งก็คืออยากให้คนที่อายุมากที่สุดเป็นตัวแทนของพี่น้องออกมาให้ดิฉันกราบสักคนหนึ่งค่ะ มีไหมคะ ดิฉันอยากจะทำอย่างนั้นจริงๆค่ะ ขอให้ใครก็ได้ค่ะที่จะมีความกล้าหาญออกมา ในฐานะที่เราเป็นพี่น้องกันนะคะ พี่น้องที่ อยู่ในชุมชนที่นี่เป็นหมู่บ้านที่นี่เราก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับหมู่บ้านป่าลวกที่อยู่ที่นู่นนะคะขอ เพื่อที่เราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแล้วก็พี่น้องก็จะได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐให้ได้รับความรอดไปถึงหมู่บ้านของดิฉันนะคะ ดิฉันเอง เมื่อเชื่อพระเจ้าแล้วดิฉันขอบคุณคุณลุงมากนะคะแล้วก็ ก็ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ดิฉันทำแล้วนะคะแล้วก็ดิฉันก็ยังฝากความหวังกับพี่น้องกับ ฝากความหวัง ไว้กับพี่น้องที่นี่ เพื่อที่พี่น้องจะไปประกาศเรื่องความรอดให้กับพี่น้องในหมู่บ้านของดิฉันนะคะที่บ้านป่าลวกค่ะพี่น้องรู้ไหมคะว่า อะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านของเราณตอนนี้นะคะที่หมู่บ้านของเรามีคนติดเหล้าทั้งผู้หญิงผู้ชายเยอะไปหมดเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วก็ทุกคนก็เสียชีวิตไปในเวลาที่ ยังไม่แก่เลยจำนวนมากเลยดิฉันคิดถึงเรื่องความรอดซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญซึ่งพระเจ้าบอกให้เราต้องประกาศข่าวประเสริฐนะคะดิฉันหวังว่า พี่น้องจะคิดถึงพี่น้องที่บ้านป่าลวกด้วยขอบพระคุณค่ะ